บัวลอยคลองสาน อันนี้เจ้าเก่าแก่เลยค่ะ เคยอยู่ที่ตลาดคลองสานตรงท่าเรือนะคะ ตอนนี้ตลาดคลองสานปิดไปแล้ว ก็เลยออกมาอยู่ริมถนนใกล้ๆกับปั๊มเชลนะคะ ถนนเจริญนคร ย่านคลองต้นไทรค่ะ เมนูหลักๆก็แน่นอนนะคะ ก็เป็นบัวลอยไข่เค็ม ไข่หวาน ไข่หวานไข่เค็มผสมกันได้เลย ที่นี่เขามีแบบบิงซูด้วยนะคะ มีทั้งบิงซู original นมสดชาเขียวชาไทยนมเย็น อันนี้เป็น น้ำกะทิใบเตยไว้ใส่บัวลอย วันนี้เราสั่งเป็นบิงซูชาไทยนะคะ ก็จะมีบัวลอย แห้ว ข้าวโพด เผือกนะคะ ให้มาทานคู่กับตัวบิงซูค่ะ
เอาเครื่องใส่ลูกเดี๋ยวเบลจะได้กิน
น้ำใบเตย ใส่เครื่องค่ะลองตัดนะคะ
There you go ใช่ละ
ส่วนอันนี้เป็นบิงซูนมชมพูนะคะ ก็หวานๆเย็นๆนะ ส่วนตัวเราชอบนะ เราว่ามันสดชื่นดี แล้วบัวลอยก็ไม่แข็งเวลาเจอความเย็นด้วย
กินเรียบแล้ว เป็นไงคะ
ชอบแบบ original เอาแบบเอาบัวลอยบัวลอยแท้
ชอบกินบัวลอย original
อันนี้ไม่แท้
โหไม่วัยรุ่นเลย
อันนี้ modify ไม่วัยรุ่นคนแก่ คนแก่ชอบกิน original ไม่ชอบกิน modify
กินของหวานเสร็จแล้วต้องเดินย่อยซะหน่อยนะคะ จากตรงนี้เดินไปอีกนิดเดียวประมาณ 15 นาทีก็ถึงไอคอนสยามแล้วเดินเล่นๆได้เลย